สวัสดีเช้านี้นะครับ นี่ผลงานฝนตก ฝนตกเมื่อวานนี้ครับ น้ำเต็มนะครับ กบเขียดร้องเต็ม แต่ไม่ได้ครับ น้ำเยอะ ครับ บรรยากาศตอนเช้า หมอกควันเยอะครับ หมอกควันเยอะมากครับเช้านี้ เมื่อคืนนี้มีชาวบ้านมากั้นไต้กบไต้เขียดเยอะมากนี่ครับ บรรยากาศ นี่มีนกด้วยนะครับนี่ มีนกหัวขวานสองตัว นี่ ไปแล้วนะ นี่ครับ นี่ ไปแล้ว บินมาแล้ว นกหัวขวาน เมื่อคืนนี้ก็จับเขียดได้หลายตัวอยู่ครับ ได้ประมาณหนึ่งปิ้งนั่นแหละ ยุงก็กัด น้ำเยอะนะครับ สระอโนดะเนี่ย เดินดูกับดักครับ โอ้ กิ่งมะม่วงหักครับนี่ หน้ามะม่วง โอ้ ปลาช่อน มันบ้อนบุยแบะอยู่ครับ กิ่งมะม่วงหักลง น้ำขึ้นเยอะนี่ เดินดูกับดักก่อนเช้านี้ ตัวนี้กลับกล้องไม่ได้ครับ กลับกล้องไม่ได้ โอ้ น้ำท่วมนะครับ กับดัก โอ้ น้ำท่วมกับดัก น้ำท่วมกับดักครับ ผักบุ้งเยอะมากครับเนี่ย โอ้ ท่วมมิดเลย อันนั้นท่วมมิดเลยกับดัก น้ำท่วมมิดเลยครับอยู่นั่น กับดัก ไปเดินดูก่อน จะโดนสักตัวไหม เช้านี้อยู่สวนยางเหมือนเดิมครับ ช่วงนี้จะเข้าแต่สวน หลังจากลงไลฟ์เสร็จนะครับ เข้าแต่สวน แล้วเครื่องตัดหญ้ามาได้หญ้า ตัดหญ้าเนี่ย <coughs> ยังไม่ได้เอาไปซ่อมดูเลยว่าจะติดได้ไหม ตัดหญ้า ตัดหญ้าแล้ว แถวคันนานี่ครับ ใกล้จะได้ไถแล้ว นี่นะครับ วิว โอ้ ตัวกระแต ตัวกระแตกระรอก วิ่ง อันนี้ จูดไปเลย วิ่งจูดไปนี่ <laughs> ตัวกระแตกระรอก น้ำท่วมมิดเลย กับดักคราวนี้ แถวนี้ไม่ออกเลยไม่งอกเลยครับ แถวแรกนะ ไอ้เจ้ากิ้งมันปลูกเลยใช่ไหมเนี่ย แถวนี้ แถวนู้นออกเยอะอยู่ครับงอกเยอะอยู่ หญ้าก็รกเลย งอกเยอะอยู่ งอกเยอะอยู่ครับ หันกล้องมาได้ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ <laughs> ไม่ล้างงานแต่ อยู่สวนยางครับชาวสวนจะเป็นแบบนี้แหละครับ วิวหลักล้านเลยครับแถวนี้ นะครับ ไปดูกับดักกัน <coughs> กับดักก็น้ำท่วม ฝนตกเมื่อวานนี้แรงมากครับพายุเข้า น้ำท่วมครับ อันนี้ก็ท่วมครับนี่ ท่วมเกือบมิดเลยครับนี่ โดนไหม โดนกบอบกบไหม ไม่โดนครับ เอาไว้นี่ เดิม ท่วมครับ ไม่ทำใหม่ ไป กลับครับ ไม่โดนสักตัวน้ำเยอะแล้ว โดนสักตัว โอ้ โอ้ ช่วงนี้จะได้มานอนเกือบทุกวันแล้วครับ เดี๋ยวจะทำขนำอยู่ เดี๋ยววันนี้ก็จะรื้ออยู่ครับ นี่ก็จะรื้อขนำที่ค้างไว้ <coughs> วันนี้ก็จะรื้อขนำ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ที่นอนผม <laughs> นี่แหละจะเร่งทำขนำครับ ไปตั้งตรงที่สระนะครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนนี่เลยครับ เรียกว่าจะกลับเข้าไปบ้านอยู่นะครับ ก็ก่อไฟไว้ตรงนี้ ส่วนรถก็จอดตรงนั้นครับ เดี๋ยวสักหน่อยค่อยไปหยอดน้ำกรดครับ เพราะว่าอากาศเย็นนี่มันไหลนานครับ หยดนานนะ น้ำยาง คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าสนใจผ้าถุงนะครับ มาแล้วเด้อครับ ทักไลน์มาได้นะครับ ทักไลน์มาได้เด้อครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้เด้อครับ นี่ ก่อไฟตรงนี้ครับ รถก็จอดนู่นครับ เปิดประตูอาซ่าไว้เลย <laughs> ยังไม่ได้ล้าง สำหรับคลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ